สวสทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เป็นสเปเชียลคลิปนะครับของเมืองจีนนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่มหาลัยของผมนะครับมหาลัยแหละก็ยังไม่รู้เลยมหาลัยที่นี่ ที่นี่มีสิ่งต่างๆมากมายนะครับอย่างใบไม้โง่ๆนะครับซึ่งจะตอนนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับอ่านี่ครับโอ้โหบรรยากาศนี่เย่กว่าในหนังเย็ดโด้นี่มันหนังจีนจะชัดนะครับก็คู่ถ่ายที่จีนครับมีเด็กโง่อยู่นั้นกำลังกระโดดเล่นนะครคุณผู้ชมเห็นไหมครับที่นี่ทำที่อะไรครับเหมือนชีวิตมันขัดสนมากนะเป็นตัวละครลับของเราครับตอนนี้อ่าตอนนี้คุณผู้ชมยังไม่ควรจะรู้ครับอ่าจริงก็ควรจะรู้ไว้นะครับ นะฮะตรงนี้ครับโอ้โหชมดูครับอืมรถนี้ค่อนข้างจะเยอะแยะไปหมดนะครับนะี่ดูคุณผู้ชมครับอ่านี่คือตึกเอ่อตึกอธิการของผมนะครับนี่คือตึกอธิการนี่ค,ความภูมิใจเพียงหนึ่งเดียวของเจิ้งโจวยูนิเวอร์ซิตี้ของเรานะครับโอ้โหมันเป็นความอลังการนะครับนะคุณคุณผู้ชมจะเห็นความอลังการของตึกมันนะครับนี่คือความกว้างใหญ่นะครับ จริงก็อยากไปถ่ายตรงบันไดตรงนู้นนะครับแล้วอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนนะครับตรงไอ้ทุงสนามโง่ๆนี่นะครับนะนี่คือนั่นคือธงชาตินะครับชาติจ,จีน,น,จ,นจีนแดงจริงรจีนก็เลยจีนแดงกูก็เลยกลายเป็นเอกจีนแดงมึงเข้าใจไหเนะี่ยนี่โดนแซวมากๆจนเอกจีนแดงเอกจีนแดงุดทไทยแม่งก็ต้องมาอยู่เมืองจีนจริงอ่ะล้วก็ไปชีวิตนี้พังทลายแล้วนะ ตรงนี้มีเอ่อมีน้ำโง่ๆมีสะน้ำด้วยครับนะแต่จริงๆช่วงนี้ตอนนี้เอ่ออากาศประมาณ6ถึง7องศานะครับตอนนี้เย็นมากนะครับนี่แต่ว่ามือยังเป็นมือกดมือมือเปล่าอยู่เลยครับรองเท้าก็ยังเป็นรองเท้าแตะนะครับตีนขาวจังเลยนะตีนแม่งน่ากินอยู่เลยตีนกูนะครับนะตีนผมเองนะคคุณผู้ชมจะเห็นเอ่อยียรถชนั้นนะครับมินินะครับมินิที่นี่ถูกมากเลยนะครับมาร้านเดียวก็ซื้อได้นะครับมันที่ไทยนี่สามร้านกว่านะครับว่าบางอันนี่ก็แบบเออมันเป็นความแปลกประหลาดนะครับ อ่าจริงๆคุณผู้ชมจะเห็นไอ้เคียเด็กโง่นะครับมันกำลังยืนหายรูปคุณผู้ชมเห็นไหมครับอ่าจริงๆมันเป็นตัวละครลับแบบไอ้เคียนี่คือลุมเมทผมเองนะครับชื่อน้องแบงค์นะครับอ่าเป็นอายุต่างกับผมนี่ประมาณ3-4ปีนะอ่าสวัสดีเมืองไทยในลูกบายบายไอ้เคียหน้าอย่างกระทอมนะครับจริงๆแม่งเป็นผู้ชายนะครับมีไข่นิดเดียวนะครับเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวด้วย้โอ้มันดื่มน้ำเย็นอ๋อมันดื่น้ำเย็นด้วยไข่ก็เลยหด ครับคุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทัวร์เจีงโจนะครับที่อ่าตรงนี้เป็นป่าดงพงไผ่นะครับใครที่ชอบเออรับรับในดงหญ้าเนี่ยต้องมาที่นี่เท่านั้นนะอืมเจีงโจยูนิเวอร์ซิตี้นะครับใครอยากเป็นหมอนะครับมาตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์นะครับว่าหมอหมอหมอยพี่มึงไกงเป็นหมอยแล้วแม่งไม่ใช่เรื่องเลยอ่าตอนนี้ดูคนจีนครับโอ้โหเดินกันเป็นคู่ไอ้คนนั้นน่ารักจังเลยนะครับอ่าเธอเธอชื่ออะไรครับอ่เดี๋ยวแม่งรู้เรื่องขึ้นมาจะยุ่ง เนี่ยแม่งผัวแม่งเดินมาต่อยเนี่ยนายนายนายขอเยอะตูดหน่อยโอ้ยนายนายขอเยอะตูดหน่อยเราแม่งฟังรุ่เรื่อยเลยแม่งง,ง,งงานเข้าเลยเฮียโอเคครับตอนนี้ผมจะพาเออไปที่รถมอเตอร์ไซค์ผมโอ้โหดูแม่งขับเชฟโรเลตนะดูเหมือนจะหรูเฮียจริงจริงแม่งถูกชิบหายนะครับเนี่ยเชฟโรเลตที่นี่คันประมาณสี่ห้าแสนอยู่นะตรงๆนะครับแต่ว่าแม่งระบบ อ๋อดูนี่ไอ้น,นี่ออดี้ครับออดี้นี่จะเกินประมาณบ้านเรา,ปร,ารประมาณเบนซ์นะครับเพราะว่าเบนซ์ที่นี่แพงมากนะครับออดี้จะถูกเชฟมาเชฟมาเชฟนะครับเชฟเชฟอ่ะเชฟนี่ไปทําอาหารอะไรอ่ะนี่คันนี้โคตรโคตรแพงนี่คันนี้คันนี้นี่แพงที่สุดครับนี่นี่คือรถมอไซค์งโง่ๆของผมเองนะครับนี่ดูไอ้เหี้ยฝนเป็นพิง้งตกเมื่อวานนะครับดูนี่นอะไรดูรถผมมีดาราด้วยเหี้ยมีดอนเย็นนะสัตว์มึงจะไปยิบมันได้ไงเนี่ย ดูก็รู้ว่าเอ,อความเทพของรถชนิดนี้เฟี้ยวขนาดไหน,นลีแม่ <laughs> ยี่ห้อยี่ห้ออะไรวะลีลีแม่ลีแม่งยกน่าจะ่เกี่ยวว่าลีแม่ลีแม่หรอลิแม่อิเล็กทรอนิกส์ไบค์นะครับนี่มันจะเขียนว่าลีแม่อ e ีไบค์นะครับดูแต่งเหมือนจะแต่งครับจริงๆแม่งแต่งมาจากที่ร้านแล้วครนะแม่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้างโง่ๆนะครับสามารถบิดได้เออ ประมาณห้าสิบกว่าเกือบหกสิกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่รู้เกม,มัวหรือเกเียมนะครับ,นะค,รบคุณผู้ชมดูครับนี่เป็นนวัตรกรรมภูมิใจของรถเมืองจีน <c oughs> ไอ้เหี่ยแม่งโคดอินโนเวชันเลยสัสก,กระจกหมุนได้แล้วนแะมันปรับได้ส6 0ร้อยหกสิบองศาเลยสัสคนคนขับแม่งไม่ได้ใช้ค่คนคนเออคนเดินสวนมานี่จะใช้กันหมดนะคอดูคนจีนเขารักกันดีนะครับแม่งจะ ตกเย็นนี่มันจะลับๆเป็นในดงหญ้าเต็มไปหมดเลยคนะวัยวิกาสผมว่างๆนี่จะพาไปดูคนเยอะยทำอะไรกันนะครับส้มโปไอ้เหี้ยมีเกย์ด้วยแหละมันยังไม่เคยเห็นเกย์เมืองจีนเลยนะไอ้เหี้ยเป็นช่างตัดผมอ๋อมันช่างเป็นช่างตัดผมนี่อืมนั่นคุณคุณป้านะกอะไรทำความสะอาดเถอะโอเคครับห้าคุณปีฮะห้าคุณปีห้าคุณปีพี่เป็นอุ้ยเดินผ่านขาสวยเออชมแม่งก่อนนะครับโอเคครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่ ลงจจยหัวชิมนะครับลงจิมหัวคุยลงอะไรก็หัวนี้หมดเลยนะครับยนยนในหัวนี้หมดเลยนะครับนี่มันตีโตแบตกันอยู่นะครับอ่าันนี้กําลังคนนี้สวยจังเลยนะครับเลยถ่ายกันเดี๋ยวแม่งรู้คำว่าสวยคืออะไรนะครับหาว่าไปชมผัวก็ไปชมเมียเขาชมผัวเลยยุ่งเลยเกแตกเลยนะตอนนี้เราแวกเข้ามาเฉยนะครับเดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกนะครับอ่ามีก็คือวันนี้มีงานแข่งนะครับแข่งปิงปองระดับชาตินะครับชาติ ้าจะสิ้นสลายนะครับวันนี้วันที่หกวันนี้วันที่6กศกปีนะครับอย่าพวนนะครับวันที่6นะครับยี่สิบหกเออิพวนทำเพี้ยนนี่มจะพวนทำมะเขือเลยวะนี่คุณผู้ชมจะเห็นคนจีนมุงนะครับต่อแถวต่อแถวกันยังจะมาดูซุปเปอร์สตาร์นะครับนี่คือมาดูปิงปองนะครับแม่งต้องลงชื่อหาเหว่เลยไม่รู้ผมขี้เกียจต่อคิวนะจริงๆก็อยากเข้าไปดูอยู่เหมือนกันนะครับแต่อะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้เราจะเดินไปที่สนามบอลนะครับ มีอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้มีเห็นเสื้ออะไรเสื้อชส่คนเหมือนมาเชียอะไรกันสักอย่างหนึ่งนะครับมีปงมีป้ายด้วยนะครับนี่แล้วก็กลับมาที่รถงโง่ของเรานะอตอนนี้ล่อตอนนี้มีเหมือนป้ายเขาทาป้ายอะไรกันก็ไม่รู้นะครับป้ายเป็นตัวกระตูนครับลายเส้นลายเส้นนี้มันไม่จีนเลยนะครับมันเป็นลายเส้นญี่ปุ่นเลยนี่หาเรื่องดาม่าหาเรื่องมาม่เรื่องมาม่นี่มีเต็มห้องเลยมีเสื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้ หนาวจนหํำหมดเลยครับตอนนี้ครับ <c oughs> ตันนี้ตัวน,นั้นมีอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนจะวันนี้เป็นงานวันกีฬาสีของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่ากีฬาคณะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเพกกิ่งเริ่มแข่งเลยครับอืมเอมอ,อ,อ,อสวยสวยสวยโอ้ทายทายโอ้ทายเอยอน่ารักจังเลยอะ่ะไม่กินอะไรที่หน้าตาอย่างงี้วะแม่งตอบกลับว,ว่ากินไก่นะครับคนจีนคนจีนกินไก่นะครับโอ้ยงานอะไรก็ไม่รู้รับ ตรงนี้คือเออสนามบอลแห่งการเลิฟซีนนะครับเจอมามันคล้ายๆซ่องนั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ซ่องซ่องอย่างนั้นหรอกครับนะก็คือตกเย็นเนี่ยแม่งจะแบบตรงสนามบอลเนี่ยจะมีแต่คู่รักเข้ามาเลิฟซีนหมดเลยมันจะมืดหมดเลยครับไม่มีไฟนะครับนะมันจะมืดนะมันจะกลายเป็นลับๆในดงหญ้านะครับแต่ว่าเป็นหญ้าสั้นๆจะเรียกว่าเป็นดงก็ไม่ได้นะนะคนนั้นรอใครครับนะรอผมหรือเปล่านะครับนไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวหัวเขาได้ยินแล้วแม่งมาต่อยกูอีกนะครับ อ่ตัวนี้คือเอ่อทางกลับบ้านนะครับทางกลับหอมีอะไรไม่รู้ยิงปังปังปัง,ป,งปังนะครับโอ้ตัวนั้นนี่คือเอ่อทางลัดนะครับเดินไปขึ้นรถเมล์นะครับหนูประมาณว่าเหมือนทางหนีเรียนสมัยผมเรียนอยู่มัธยมเลยครับต้องเดินทะลุปา่าเยอะทะลุป่าไปขึ้นรถเมล์นี่กลับบ้านอืมเงได้ฟิลเลยครับนะก็สนามบอลเลิฟซินนะครับอ่าโอเคคุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อที่ที่ ที่มีถุงเยอะๆนะครับนี่คือหอของผมอยู่นะครับแ่งหมีต้นต้นหมอยสลายนะครับเต็มย้อยหมอยย้อยนะครับอ่าทุกทุกทุกอะไรนะเห็ดเห็ดปีเห็ดปีพี่โอ้แมงเห็นเห็ดด้วยนะค่ัคุณผู้ชมอ่าเหมือนวายเห็ดปีนะครับนั่นคือเออสกูตเตอร์คนไทยนะครับนะที่เออพวกจักรยานนี่จะเป็นของพวกคนต่างชาตินะพวก อินโดอินเดียไม่ก็พวกเกาหลีนะโว้ยคนเกาหลีน่ารักจังเลยครับหยุดหยุดหยุดแพมสักนิดหนึ่งครับเราถ่ายถุยโอเคครับนี่มีรถนะครับรถเต็มไปหมดนี่รถผมนะครับอันนี้รถไชไม่รู้แม่งเรียนแบบกูนะครับแม่งอ่านั่นคือรถคนไทยหมดเลยนะครับคนไทยแม่งรวยนะครับส่วนพวกต่างชาติอื่นนะครับจ้างแม่งนะครับมันก็ขับจักรยานนะครับไม่ก็เดินเอานะครับด้วยความเร็วของเราครับโอเคครับตอนนี้เเราจะพาขึ้นไปทัวร์ สถานที่พักของผมนะครับขึ้นไปถึงบนห้องเลยนะครับอืมตอนนี้แม่งอิ่มแม่งพิ่งแดกข้าวมานะครับอืมโอ้แทบจะอ้วกเดีต้องมาพูดเรื่อยๆเนี่ยนะไม่ใช่เป็นนี่แหละปัญหาใหญ่นะครับดูรถแทรกเตอร์ไปก่อนนะตอนนี้โอเคเดินเข้ามาเจอรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับไโดยดอยรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับกำลังชูสองนิ้วด้วยอืมนะครับมาติวติวอะไรกันไม่รู้ครับ อนนี้เป็นลับๆนะอันนี้คือเขากำลังติวภาษาจีนอยู่เมื่อกี้ชื่อพี่การนะครับสุดหล่อของประจำคนไทยเรานะครับอ,อันนี้เราจะเดินขึ้นบันไดนครับขึ้นไปอย่างภาคภาูมิใจนะครับว่าเราคือคนไทยนะครับเราต้องขึ้นบันไดเพราะว่าลิฟต์แม่งเสียแม่งเหี้ยจริงๆ,ๆ,ๆลิฟต์เสียเนี่ยนะครับห้องผมนี้อยู่ชั้นสามนะครับตอนนี้ต้องปิดหน้าต่างไ้หมดเลยนะเพราะมันเย็นมากนะครับใครมาเปิดหน้าต่างนี่ผมจะแช่งจนแช่งจยนแบบชาติตระกูลล่มละลายนะครับนะย ประมาณแล้วพ่อมงตายแม่มงตายแล้วปู่มึงก็เสียชีวิตเลยรประมาณนั้นเลยเนี่ย,ยเหนื่อยต้องมาตัดคลิปอีกคลิปไร้สาระอย่างนี้แม่งคนมันจะชอบไมมเนี่ยกูถามจริงคนไม่น่าจะดูหรอกเ,เดินขึ้นบันไดเนี่ยประมาณว่าเหมือนเล่นเอาราัดอยู่เลยเนี่ยใครเคยดูเอาราัดพี่เอกไหมมันจะแนวๆเน,นี่ยมีมีบงมีแบตบอกนะครับแต่นี้ไม่มีแบต นี่คือห้องของผมนะครับอยู่ริมสุดนะครับเพราะว่ากันว่าคนอยู่ริมเนี่ยโชคดีนะครับไอ้เหี้ยเลขห้องแม่งเลขห้องแม่งยังไม่มีเลยไอ้เหี้ยประตูแม่งก็สองสีแม่งไม่มีเหี้ยอะไรดีนะครับอ่านี่ก็เปิดบันลังนะครับอืมจริงๆต้องตัดคลิปสักหน่อยนะครับเพราะว่าไปเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวแม่งพ่อแม่ด่านะพ่อแม่ก็ดูอยู่นะครับอ่าเปิดเข้ามาแล้วครับอ่าอันดับแรกครับต้องเช็คความสะอาดส้วมนะครับ อ่านี่คือส้วมคนจีนนะครับอืมจริงจริงแม่งเน่ามากนะผมแม่งต้องมานั่งขัดนะครับนี่ด้วยสองตีนในสองมือนะครับนะจริงโชว์ไม่มือเดียวนะครับนี่คือน้ํายาขัดเอ่อห้องน้ําเมืองจีนนะครับนี้พูดมากครับตอนนี้ใครเปิดปากไว้ต้องปิดปิดก่อนนะครับปิดนะครับอ่านี่เครื่องเครื่องปั่นทําน้ําอุ่นนะครับแม่งอันโคตรใหญ่เนี่ยโคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่นะครับนะก็ขัดจนสะอาดนะครับนะ ต่อไปนี้เอ่อการเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ต้องมาเข้าที่ห้องเราตลอดไปนะเพราะว่าจะเข้าที่อื่นนี่แม่คน้างนี้จะเฮียนะครับแน่นี่อ่าดูดูครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับห,ห้องนี้อย่างเรียบร้อยครับนี่คือเอ,อโต๊ะอ่านหนังสือผมนะครับนะี่มีลิงคิงคองโง่ตัวหนึ่งนะครับนี่ลิงคิงคองนะครับมันจะเป็นเพื่อนกับทูพีเอ็มป่ะวะทูพีเอ็มนี่มันดิงดิงดองป่ะวะ พ่องงานใช่นี่เอ้าใชยนี่มึงคนมึงคนละวงเลยเฮียแนบแนบเพื่อนอลุมเมทผมนี่เป็นสาววกเกาเหลานะครับเกาหลีหัวเข่าเอ๊ะมันผวนว่าอะไรวะเกาเหลาหัวขีเออนั่นแหละมผวนไม่ได้นะครับนี่เสื้อไนกี้นะครับนี่มีเอ่อรูปไข่วะไอ้เค้ยนั่นไข่ครับไอ้เค้หน้าตาเหมือนเจนะครับใครก็ไม่รู้นะ่ยนะดูคอมนะครับนี่คือความอลังการของคอมนะครับปิดอยู่นะครับแม่งหลับอยู่นะครับเดี๋ยวปลุกมันตื่นกัน นะวกันที่ต้องเปิดสวิตช์โอ้โมึงเอาไฟเทคมาเปิดหาพี่มึงปปิดนะห้องแม่งมีของเที่อะไรไร้สาระเต็มไปหมดเนะะเปิดเปิดคอมตรงไหนวะผมลืมนะ่าโอเคครับคุณผู้ชมครับอ่าตอนนี้ลงไฟฟ้าทำงานแล้วฮะอืมจากพักไฟก็จะขึ้นนะครับฮไฟขึ้นมาหนึ่งนะัะคีย์บอร์ดเนี่ยมัน อ่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมันมีหลายสีนะครับโดยที่เราสามารถเปลี่ยนสีมันได้สีแหบนะครับอ่าสีแหบนะครับอ <c oughs> <c oughs> ย่าพวนนะสีแหบนี่ยุ่งเลยนะ,ะมีสีขาวนะครับสาวอย่าพวนนะสีขาวอืมอืมถ้าเป็นสีหาวนี่จะยุ่งยุ่งกว่านี้นะครับ <c oughs> อเครื่องเอมีลําโพงทั้งหมด กี่ตัววะหลายตัวครับนี่มีซับหนึ่งตัวนะครับและมีซับสองตัวในข้างล่างนะครับมีสำรองไฟนะครับมีปักกันไฟนะครับมีของจิป,ปะทะเยอะแยะนะครับอืมนะครับแบ่งวัวเนาะแบ่งวัวเนาะดูดูหน้าเชียน,นี่หน้ามันเหมือนในเชียน,นั่นแหละคุณผู้ชมจำในซิทคอมเรื่องเอ่ออะไรวะอะไรวะตอนเด็กๆอะ่ะชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะเป็นต่อเอ้เป็นต่อไหนลองใส่แว่นนี่ใส่แว่นใส่แว่น หน้าเหมือนไอไอวอกเออไอวอกหน้าไม่เหมือนไอวอกเลยสัส <laughs> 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 ใช่เลยเฮียโอ้โหนี่คือเอ่อการใส่รหัสนะครับนี่เราสามารถเปลี่ยนสีได้ครับคีย์บอร์ดนี่ภูมิใจมากเราสั่งให้มันแบบเออสวอปสีออโต้นะครับคือมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วนี่ก็คือเอ่อคอมผมเนี่ยเราจะเปิดเนี่ยใส่รหัสไม่ได้นะครับต้องใช้ลายนิ้วมือเปิดเท่านั้นนะครับไม่ก็ลายลายกระจูพาดนะกระจูพาดก่อนนะครับเอาไปพาดนี่มันจะเซ็นเซอร์แล้วแบบขาดทันทีนะ พูดทำไมศูนย์พันอันนี้ก็คือของพันวันเกิดนะครับจริงจริงมันมีไฟนะครับแต่ไม่งดบดไปละมแสงวะมีป้ายมีนาฬิกาโง่โงนะครับเขียนไว้นะครับเขียนในไายสระนะครับโอเคครับออันนี้ก็เป็นคอมนะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะไฟข้างบนนี่เป็นไฟสีลุงนะค,คุณผู้ชม,ไมน,นไฟเปิดไว้ที่ไม่งนอนไม่หลับเลยเอาตรงๆนะครับอ โอเคครับเอ่าต้องขอจบการถ่ายทอดสดนะครับมันไม่สดนี่ว่ะเป็นขอจบการอัดชิปเอ่อสเปเชียลพาร์ทของเมืองจีนนะครับเพียงเท่านี้นะครับเ,เดี๋ยวชิชูนี่พร้อมเลยนะนี่มันเอ่อคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับว่าชิชูจะมีสองอันนะครับคือเราเล่นว่าวสามัคคีกันนะครับ <c oughs> เล่นเล่นเ่ว่าวกันเป็นหมู่คณะไม่ไหวคนระับ <c oughs> ไอ้ที่นี่กางเกงลงกางเกงในนี่จริงๆคือ แม่งเอาไปซักหมดเลยครับจริงๆผมดมทุกวันเลยครับนะดมดมองดมเม็ดนะครับฟินเฮียเกะแตกอะไรสักโอเคครับไปครับผมเจนพันหน้าครับ